มาแล้วครับ อย่างไวเลย สวัสดีครับ พบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ มากับตัวที่แบบ <laughs> โอ้โหคนสนใจเยอะมาก ๆ เลย Pulse aio เวอร์ชันสอง ของ vandy vape แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัว ลงรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบ แถมยังมีองค์ประกอบต่างๆ มีพวกของแต่ง Accessories ต่างๆ เอามาทำให้ชมด้วย เราลงไป Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัว เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุปแบบ FaceTime ลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับอีกผลงานหนึ่งของ vandy vape ซึ่งเป็นการออกแบบโดย tony b ตัวนี้เป็น Pulse aio เวอร์ชันสอง สีที่ผมได้มาเป็นสีที่เขาเรียกว่า Sakura Pink กล่องก็นี่มองเห็นเลย ด้านบนตรงนี้เขียน Pulse aio เวอร์ชันสอง Kit นะเป็นชุด kit มาครบเลย โดย vandy vape เป็นโปรเจกต์ของ tony b ด้านล่างก็เขียน Pulse aio v สอง Kit อันนี้ด้านบนเขียน vandy vape ด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นรายละเอียดของเขาแต่ว่าขอไม่เปิดนะเดี๋ยวจะหาว่าชี้เป้า ฝั่งนี้ก็มีให้ขูดเช็คก็เป็นของแท้หรือเปล่ามีบาร์โค้ดบอกข้างในเป็นสีอะไร ด้านหลังก็บอกชื่อรุ่น บอกว่ามีอะไรให้มาบ้างโอ้เยอะเลย มีคำเตือนแล้วก็มีฟีเจอร์หลัก ซึ่งฟีเจอร์หลักก็พูดให้ฟังใน FaceTime ก่อนที่จะแกะกล่องผมก็จะบอกว่านี่ไหนๆทำรีวิวแล้วมาให้ครบเลย ก็จะมีเป็นชุดนี้ คือชุดแต่งเนี่ยเขามี สาม แบบเป็นอลูมิเนียมอลลอยชุด A อลูมิเนียมอลลอย B แล้วก็ชุดคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้เป็นชุดคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็สั่งเป็นชุด B มาด้วยรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกันชุด A กับชุด B อ่ะเปิดชม นี่สวยนะเนี่ย มี ห้า สิบ อะแดปเตอร์ให้มีรูลมต่างๆ มี drip tip ให้มาอีก อันนี้ก็จะเป็นคำเตือนคำเตือนต่างๆ แล้วก็วิธีการใช้งาน แล้วจะมีเหรียญอ๋อมีหัวก้อยด้วย เอาไว้ถอดพวก integrate มี O-ring มีน็อตสำรอง มีไขควงมาน่าจะเอาไว้ถอดน็อตต่างๆ มีคู่มือแล้วก็ใบ cer ชมพระเอกของเราให้ชัดๆ เขาจะมีกันรอยมาให้ ทั้งสองด้าน มีแทบดึงปืดแม่ ว้าว ลอกปืด งานดีมากๆ สวยมาก สีนี่สีสวยจริงๆ Sakura Pink happy มากที่สั่งสีนี้มา นี่ดูลักษณะรูลม ตัวนี้ทำอย่างนี้ก่อน ดึงออกมาเป็นครอบแล้วก็เป็น integrated อ่ะ เอามือบิดคลายขึ้นมาได้ ก็เป็น integrated drip tip แล้วตัวนี้ล่ะ ดูสิอ่ะได้เหมือนกันก็แล้วแต่ใครจะชอบขาวหรือดำ อันนี้เทียบให้ชม ตรงนี้นี่มีให้เปิดเปิดฝาขึ้นมา ปีดีทีเดียว ชมอีกด้านหนึ่ง เปิดปุ๊บขึ้นมานี่อันนี้ก็เป็นโบโร เราเอาข้างบนออกแล้วก็ถอดโบโรออกมาได้ ข้างหลังก็เขียนนี่ Pulse แล้วก็ใส่มองให้เห็นบอร์ด บอร์ดนี้เป็นกันน้ำนะครับ ถอดออกมาได้เลยนะ แต่ว่าผม <laughs> รอบนี้คงไม่เอาน้ำพ่นใส่อะนะ แต่ว่าถ้าเผื่อน้ำยาซึมลงมาเนี่ยเป็นบอร์ดกันน้ำถอดพวกนี้ออกมาเนี่ยถอดน็อตออกมา เอามาล้าง แล้วก็ให้แน่ใจว่ามันแห้งสนิทก่อนที่จะประกอบกลับ ตรงนี้จะมีเครื่องหมายแสดงขั้วของถ่านคือบวกลบ ก็เอาบวกลง สี matchy matchy ไหมล่ะ และที่ชอบมากคือตรงนี้ หมุนปุ๊บนี่มันติดขึ้นมาแล้วหน้าจอเห็นไหม vandy vape อ่ะชมหน้าจอกันนิดหนึ่ง หน้าจอแสดงถึงว่ากี่วัตต์กี่โอห์ม พัฟไปแล้วกี่ครั้งแล้วก็มี battery bar กดปุ่ม vape สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ก็จะเปลี่ยนโหมด อันนี้เป็นโหมด wattage ก็คือปรับวัตต์เป็น เอส เอส เป็นไทเทเนียม เป็น เอ็น ไอ สองร้อย bypass ก็ได้ แล้วก็ปรับโวลต์ก็ได้ แล้วก็กลับมาเป็น wattage กดย้ำข้างหลังเข้าไปปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง ปรับวัตต์เต็มที่คือ แปดสิบ วัตต์ <laughs> ไม่ไม่ round robin ฮะ ปรับทีละ หนึ่ง วัตต์วิ่งเร็วเลย ห้า วัตต์ถึง แปดสิบ กดบวกลบพร้อมกันเป็นการเข้าโหมด เปิดเวอร์ชันกดข้างหลังเข้ามา อันนี้เป็น สามจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ตั้ง ที ซี อาร์ ได้ด้วย อาร์ เอส ที ก็คือการ reset กดเข้ามาแล้วก็กด reset puff แล้ว <laughs> อันนี้มันศูนย์อยู่แล้ว กดแช่มันก็จะกลับออกมาข้างนอก กด vape กับบวกจะเป็นการล็อกซึ่งล็อกเนี่ยล็อกเฉพาะสองตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิดมา ง่ายดี ระบบไม่มีอะไรมากมาย โอเคอยู่ ตรงนี้สามารถไขขึ้นลงได้ ก็ปรับระดับได้เผื่ออะตอมบางตัว rda บางตัว ถ้ามันไม่ถึงก็ไขตัวนี้ขึ้นมาได้ ของดีอีกอย่างหนึ่งคือ ห้าหนึ่งศูนย์ อะแดปเตอร์ นี่เขามีตัวนี้ให้เลย เราก็เอามาขันเข้าไปขั้วมันก็จะถึงกัน มีเขียนว่า vandy vape ด้วย เออ กระโดดข้ามไปนิดนึง คือตรงเนี้ยสามตัวเนี้ยคือรูลม จะมี หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์ แล้วก็ สี่จุดศูนย์ ส่วนตัวที่เขาใส่ให้มาเนี่ยเป็น สามจุดศูนย์ สองตัวนี้ไม่ใช่ สองตัวนี้เดี๋ยวให้ชม คือนี่ คือเป็นรูลมของ Drip Tip มีสามไซส์ก็ไปเลือกกันเอาเอง ผมก็จะใส่ตัวกลางตัวกลางคือตัวที่เขาใส่มาให้อยู่แล้ว ไม่เล่าให้ฟังตอนนี้เดี๋ยวลืมอ่ะใส่กลับเข้าไป แล้วก็ครอบ Drip Tip ถ้าอย่างเงี้ยไม่หล่น แต่ถ้าเปิดออกมาเนี่ยมันหลุดออกมาได้เลย เอาละมาถึงทีเด็ด เขียนว่า Pulse ตรงนี้เขียน vandy vape เปิดตรงนี้เพื่อเติมน้ำยารูก็กว้างใช้ได้ อันนี้เป็นรูลม ชอบตรงนี้ มันเป็นเงี้ย เปิด ตรงนี้ก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้เลย ชิมนี่เอาออกได้นะ นี่คือ deck ของมันออกมา ถอดออกมา จากนั้นเราก็สะดวก ใครที่จะใช้ บิว deck อื่น ตัวนี้มันคลายออกมาได้ด้วย แล้วก็หันกลับไปก่อน ผมจะใช้รูลมขนาด สามจุดศูนย์ ใครจะเปลี่ยนก็ง่ายนิดเดียว และที่สำคัญคือเวลาที่ประกอบร่างเติมน้ำยาทำทุกอย่างเสร็จแล้วอยากจะเปลี่ยนรูลมก็แค่คลายตัวนี้ออกมา ดึงตัวนี้ออกเปลี่ยน ตรงนี้ก็จะเป็น peak insul ก็ใส่นี่แหละ อ่ะ โอเค บิว deck เป็นแบบนี้อยู่ด้านเดียว แล้วมันจะทำมุมอยู่นิดหนึ่งด้วยเห็นไหมอ่ะ คอยวันนี้ก็เป็นเอาตัวนี้แต่เป็นขาอย่างนี้ ไอเนี่ยเป็น <laughs> aio ที่ขาข้างเดียวกัน ตัวนี้มัน ศูนย์จุดสองแปด เดี๋ยวจะลองเพิ่มรอบดู ดัดให้เป็นแบบนี้ อ่ะ พอดีเลย รูตรงนี้เสียบจากข้างไม่ได้ คอยผมก็จะวางประมาณเท่านี้ จะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ตัดง่าย ตรงนี้จะมีร่องนิดหนึ่งเพื่อให้เก็บ เก็บให้ดี เนี่ยครับ เก็บให้เรียบร้อย อย่าให้มันโผล่มา ลองครอบดูก็รู้ เนี่ยมันลงแล้ว ไม่ขึ้น เพราะขั้วไม่ถึง สรุปว่าสงสัยต้องถอดตัวนี้ออก แฮมีรูปตรงนี้ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวให้ดู พอเราปักเข้าไป มีรูปว่าคอยมาแล้ว ศูนย์จุด โอ้โห หนึ่งกว่าๆเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้อง burn ซะก่อน เอาละ burn coil กัน พอดีผมไปพันเพิ่มด้วยล่ะ แหมมาแล้ว อ่าโอเค เดี๋ยวรอให้คอยเย็นตัวสักนิดนึงจะได้ใส่สำลี เออ ก่อนใส่สำลีดูให้แน่ใจว่ามันไม่ช็อต นั่นก็คือ เห็นไหม แล้วก็ครอบลงไป แล้วดูตรงนี้ เดี๋ยววิ่ง แสดงว่าไม่ช็อต deck แบบนี้เป็น deck ที่ใส่สำลีง่ายมากๆ สำลีก็ใช้คลาวนาย แล้วก็ตัด ให้มันโผล่ข้างด้วย เนี่ยเหลืออยู่สักข้างละนิดข้างละหน่อย น้ำยาเป็น Candy Drops ของ Ultimate Puff น้ำยาของอังกฤษ แล้วก็ไม่มีนิโคติน The liquid I use contain no nicotine หยดช่วยหน่อย นิดนึงพอ จากนั้นก็ครอบ แล้วก็เขี่ยช่วยนิดนึง ข้างนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงก็เอาออกหน่อยก็ได้ พอเช่นเคยอย่าลืมใส่ตัวนี้กลับเอาลงฐานอันนี้ผมจะให้คำว่า pulse เนี่ยอยู่ด้านหน้าก็ไว้ด้านนี้กดลงไปเลยมันอาจจะมีอาการอย่างนี้นิดนึงก็กดตรงนี้ลงไปให้สุดกดตัวนี้ลงมาแล้วผลักข้างบนลงมาให้สุดเติมน้ำยาความจุถือว่าใช้ได้ทีเดียวเอาตัวนี้ออก กดล้างมันไปทีหนึ่งเกือบแล้วไขลงไปนี่มันขึ้นแล้วว่าวิ่งให้เหลือยี่สิบวัตต์เห็นไหม ศูนย์จุดสี่ เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง โอห์มมันออโต้ให้เลยเมื่อกี้สี่สิบเอ็ดวัตต์แต่ว่าเบาไปเยอะไม่พอหรอกนี่ มาแล้วลองเวฟคำแรกดู อืมโอเค ตอนนี้ออกมาที่ ศูนย์จุดสองแปด โอห์มแล้วก็ให้ดูนิดหนึ่งตรงนี้เวลาที่เรากดเวฟมันจะขึ้นเป็นโวลเทจให้ เห็นไหมนี่ อันนี้คือปิดฝาแล้วเซตนี้คือเซตที่มากับชุดของมันชุดคิดตรงนี้พอปิดฝาแล้วมันก็ไปจับอะไรไม่ได้แล้วปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องล็อกอะไรปิดทุกอย่างพอเข้าที่นี่แบบแน่นหนามากมีไหมนิดนึงนิดนึงแต่แม่เหล็กอยู่ดีอันนี้ก็เป็นฝั่งนี้โชว์นิดนิดนี่แล้วก็เป็นชีพจร pulse เอามาชมของแต่งมีหลายคนเลยครับถามว่าแล้วของแต่งที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์สวยไหมบอกเลยว่าสวย งั้นชมก่อนอย่างที่บอกมีสามเซตก็มีอลูมิเนียมอลลอยเซต A เซต B แล้วก็เซตที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งคือตัวนี้เห็นไหมลายมันสวยแต่ผมแปลกใจนะว่าพอมาฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ชมกันแล้วกันไอ้ตัวที่แถมฝาเนี่ยที่เป็นเซตของคาร์บอนเนี่ยมันมันแถมมาแล้วมันก็เหมือนกับอันนี้เป๊ะเลยเนี่ยคือเหตุผลที่ต้องสั่งสองชุดแต่ตัวที่เป็นคาร์บอนเองเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนอย่างเช่นถ้าเราจะเปลี่ยนตัวนี้เราก็ไขออกมาแล้วก็วางเป็นคาร์บอนไปกระจกนี่สีก็จะทึบๆนิดนึงก็จะดูเป็นแบบนี้สวยเหมือนกันแหละ มีอีกฝั่งนี้ก็เปลี่ยนได้ก็วางเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ลงไปแบบนี้ในแต่ละเซตนี้เขามีน็อตสำรองให้มาด้วยนะแผงนี้ก็เปลี่ยนได้ด้วยเห็นไหมแต่แปลกตรงนี้ <laughs> มาเป็นขวางๆอาจจะต้องถอดอันนี้ถอดชิ้นนี้ออกเอาชิ้นนี้วางเข้าไปแล้วก็เอาตัวนี้วางทับอีกทีหนึ่งส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นชุดอลูมิเนียมอลลอยชุด B ก็เป็นสีสันอย่างนี้ก็เอาอันนี้มาแต่งทำอย่างเดิมแต่ว่ามาแบบทึบปิดอย่างนี้ไอ้ตรงนี้โผล่แล้วแต่ตรงนี้ทึบอันนี้โผล่นี้ก็ดูดีนะ หรือจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีม่วงแล้วก็ปุ่มเป็นปุ่มกลมอันนี้เป็นสีอมเขียวก็สวยไปอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาก็จะมีตัวนี้แมทชี่แมทชี่มาให้เอาไว้เปลี่ยนด้านนี้มีปุ่มกลมมาให้ด้วยผมทำแบบนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไร มีบอร์ดมีนิดนึงก็ นี่ปิดทึบไปเลย แต่โชว์ฝั่งนี้แล้วก็นี่จะได้เห็น ทึบอ่าไม่เลวเวฟอีกสักคำ อืม <laughs> เป็นไงรีวิวแบบครบๆยาวไปนิดนึงไหมไม่รู้ยังไม่ได้ตัดต่อเรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime กันครับกลับไปสรุปกัน เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Pulse aio เวอร์ชันสองโอ้โห ตัวนี้ถือว่าเยี่ยมจริงๆ รายละเอียดก็มีให้ชมเออ เดี๋ยวเล่าฟีเจอร์หลักให้ฟังสักนิดหนึ่งตรงที่เขียนอยู่ที่กล่อง อย่างหนึ่งที่เขาภูมิใจมากเลยก็คือเขาถือว่าเป็นตัวที่ถือว่าเป็นเล็กที่สุดที่ใช้วัสดุอลูมิเนียมอลอยก็แปลว่าถ้าเผื่อเป็นไอ้พวกเป็นปริ้นหรือว่าเป็นแบบ อีฟ อะไรเออเดี๋ยวมีให้ดูเหมือนกันนี่นา ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะเล็กกว่า แต่ถ้าเป็นพวกวัสดุโลหะเนี่ยเขาบอกของเขาเนี่ยเล็กที่สุด จ่ายไฟได้สูงสุด แปดสิบ วัตต์ ตัวชิปเป็น พี ซี บี เอ กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด เลย ก็อย่างที่เล่าให้ฟังแล้ว สมมติว่าถ้าน้ำยามันซึมลงมา ก็ถอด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 ล้างก็ล้างทั่วไปนี่แหละ แต่ที่สำคัญก็คือเวลาล้างเสร็จเนี่ยให้แน่ใจว่าทุกอย่างแห้งหมดแล้วค่อยประกอบกลับ พวกบอร์ดวงจรพวก circuit ต่างๆ สามารถเปลี่ยนได้สลับสับเปลี่ยนได้ ที่แน่ๆก็คือสามารถ custom design ได้ออกแบบได้เออ ที่จริงถ้าเผื่อใครที่แบบเป็นสายที่แบบสายผลิตสายทำสายแต่งเขามีแม่แบบมาให้ด้วยนะ ก็ใจจริงๆเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือแท้งกับ rda นี่เป็นแบบใหม่ อ่ะ งั้นไปชมเทียบขนาดต่างๆกันสักนิดหนึ่ง เรามาเทียบขนาดของ aio เออ ใช่ยังไม่ได้วัดเลยนี่นา ความสูงไม่รวม drip tip อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด มิล หน้ากว้างก็อยู่เกือบเกือบห้าสิบ มิลหนาแค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิลกว่า เดี๋ยวถ้าเจอสเปค เดี๋ยวมาวางให้ดู แต่ว่าเรามาเทียบกับตัวอื่นๆดีกว่า นี่ วางนี้เป็นสีดำสวยเนาะ ผมว่าถ้าความใกล้เคียงนะ ก็จะมีตัวไนตรัสนี่แหละที่ใกล้เคียงมากๆ ตัวเพาสูงกว่านิดนึง แต่พอดูอย่างนี้เห็นชัดเลย <laughs> ไนตรัสอวบอ้วนกว่า แต่เวลาเขาเทียบเขาจะเทียบกับ .aio .aio สูงกว่า ดูเหมือนจะอ้วนกว่าหน่อยหนึ่ง แต่แน่นอนว่าตัว aio มันแคบ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ .aio ก็จะเหมือนกับแคบกว่าหน่อยหนึ่ง Theta X ก็เช่นกัน เนี่ยเห็นชัดเลย เทียบกับราก้า เนี่ย ตัวนี้ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลย ผิดกันชัดๆ พูดถึงถ้าจะเอาเล็กจิ๋วจริงๆนะ คงต้องชนกับอีฟ แต่อีฟนี่คือมันเปลือยออกมาข้างนอกไง มันได้เปรียบตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออีฟเนี่ยวางด้านนี้ เพราะฉะนั้นพอดูแล้วเห็นไหมอีฟมันจะอ้วนกว่าเยอะเลย ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะสั้นกว่า แล้วก็อีฟเตี้ยกว่านิดนึง นิดเดียวไม่เยอะ คงไม่ต้องเทียบกับตัวพี่ใหญ่ต้นฉบับ <laughs> บี บี นี่ใหญ่กว่าหนักกว่าแน่นอน เนี่ยคนละเรื่องกันเลยอ่ะโปรยสเปคคร่าวๆให้ตรงนี้ก็แล้วกัน นั่นแหละเห็นไหมของเขาเล็กกระทัดรัดจริงๆ แล้ว feel ก็ดีเออที่ผมให้ชมนิดนึงก็คือ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่มันขยับได้นะ เพราะรูลมพอเข้าตรงนี้มันก็ feed เข้ามาข้างในด้านในเนี้ยเรียบเสมอกันไปเลย ตอนแรกนึกว่ามันจะสไลด์ได้ไม่ได้เป็นเป็นดีไซน์ของเขา แต่ว่าอย่างอื่นเพราะว่าโอเคนะออกแบบมารูปทรงลักษณะ อืมตอนนี้ก็ออกมาที่ ศูนย์จุดสองแปด โอห์ม นี่ ศูนย์จุดสองแปด โอห์ม สี่สิบ วัตต์ แล้วก็ใครที่โอห์มแกว่ง ผมเปิดให้ดูตรงนี้ลองปรับดูปรับขั้วปรับ integrate ข้างบน แล้วก็ลองขยับขั้วดู มันใช้ไขควงขันได้ ให้แน่ใจว่าตัวอะตอมกับชิปกับวงจรทั้งหมดเนี่ยมัน connect กันดี แล้วโอ้โหมันรีดกลิ่นดีดี อืม อืม นู่นก็ดี นี่ก็ดี แล้วข้อเสียล่ะมีหรือเปล่า จริงๆอาจจะมีเรื่องหนึ่งคือสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยไม่ถือว่าเป็นข้อเสีย แต่สำหรับบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นจุดอ่อน นั่นก็คือถ้าดูให้ดีๆ ทั้งตัวทั้งหมดเนี้ยช่องเสียบไม่มี Type A Type B Type C Type Micro มันไม่มีเลย ไม่มีช่องให้เสียบ เพราะว่าบอร์ดเขาออกมาลงตัวอยู่แล้ว และที่สำคัญบางคนจะบอกว่า เออ แล้วเวลาชาร์จล่ะ ไม่แนะนำครับ ยังไงคือส่วนตัวผมก็จะพูดอยู่ตลอดว่าไม่แนะนำให้ชาร์จ อันนี้มันไม่ใช่ ดี เอ็น เอ มันไม่ต้องเข้าไปปรับแต่งอะไรเลย จอก็หน้าจอเล็กอยู่นิดเดียว ข้อมูลก็มาครบไม่จำเป็น แล้วก็กลับมาที่เรื่องของการชาร์จ คือผมแนะนำให้ชาร์จนอกอยู่แล้ว ยังไงก็ไม่แนะนำให้ไม่ว่าจะเป็นมอสอะไรทั้งสิ้น ไม่แนะนำให้เสียบชาร์จ รางถ่านชาร์จนอกก็ราคาก็ไม่ใช่เท่าไหร่ ถอดมาชาร์จเถอะครับทำท่าจะเป็นคลิปที่ยาว มีเรื่องจะฝากอยู่นิดนึงครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็จะลงลิงก์เอาไว้ตรง description ด้วย อยากจะขอร้องกันนิดนึง เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายในบ้านเราประเทศไทย และที่สำคัญคือคุณจะช่วยอย่างไรได้บ้าง ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมเปิดกริ่งเตือนจะได้ทราบว่า Ace Vaper มาอีกแล้ว นอกจากนี้ช่วยกันกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ อยากให้นำเสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับ
เช่นเคยครับท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่นะครับการสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลยถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วยถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยเลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ vaporizer ไม่ได้บอกว่า vaporizer ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอนเลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเองและที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรัก
การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับนี้ผม Ace Vaper พร้อมกับ Pulse aio เวอร์ชันสอง แล้วก็ของแต่งอีกเพียบต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ เยี่ยม